สวัสดีผมพบกันนี้เช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมเรามาต่อกันที่ EP ที่ 3 นะครับกับกล่องสุ่มตัว Kamen Rider นะครับเป็นซีรีส์แรกนะครับผม โอเคก็เราได้มาทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมนี่ครับ เราจะมาผมใน EP นี้เราจะมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มมาหรือได้ secret หรือเปล่านะครับผมโอเคไปเริ่มแกะกันดีกว่านะครับมาเริ่มมา เรามากล่องนะครับผม EP นี้ EP ที่ 3 นะครับ กล่องนี้ก็น่าจะเป็นกล่องที่ 5 นะครับ มาเริ่มกันเลยผมกล่องที่ 5 นี่เอาเป็นกล่องนี้แล้วกันครับผม กล่องที่ 5 นะครับ การ์ด ขอดู นี่เป็นคู่มือนะครับผมแล้วก็ ฐานเหมือนเดิม การ์ดมาดูกันครับจะได้ตัวอะไรเอ่ยครับผมมาพลิกมา นี่ครับผม ตัวนี้โอเคไม่ใช่ secret นะครับ ตัว Kamen Rider REVICE นะครับผม มาเราจะมาประกอบตัว REVICE กันครับ แกะของออกมาแบบนี้นะครับผม นี่ มาประกอบหน้ากากกันก่อนครับ ชิ้นส่วนอันนี้จะเป็นด้านบนด้านบน นี่ครับประกอบเข้าไปครับ นี่ เสียบเข้าไป นี่ก็ด้านหน้านะครับผมก็เสียบเข้าไปครับ ด้านหลัง โอเคครับผมนี่ครับเราประกอบส่วนหัว เรียบร้อยเราจะมาทำส่วนอื่นกันต่อนะครับผม ส่วนหน้าอก นี่ครับก็ใส่เข้าไป ด้านหลัง โอเคครับผมเรียบร้อยทำ เท้าก่อนนะครับผม ใส่ชิ้นนี้เข้าไปติดกับตัวเท้านะครับ นี่แล้วก็ ตัวล็อก จะเป็นซ้ายแล้วก็ขวานะครับ นี่ เสร็จนะผมขาเสร็จมาต่อที่แขนนะครับผม นี่ครับ ใส่มือเข้าไป นี่ อีกข้างครับ ส่วนเข็มขัดนะผม ติดเข้าไปเลยแบบนี้นี่เรียบร้อยนะผม นี่ครับ แล้วก็นำมาติดเข้าไปครับผม โอเคเรียบร้อยนะผมเราจะติดแขนขาเข้าไปครับ แขน นี่ แล้วก็ มันจะมี เกาะแขนอีกนะผมนี่ครับติดเข้าไปแบบนี้ โอ้โหกว่าจะได้ผมมันให้ใส่ ล็อกนะผมด้านล่างนะผมตอนแรกก็งงอยู่ว่าใส่ตรงไหนนะผมส่วนขานะครับ คือมันจะให้เราใส่แบบ กับ ตัว หน้าแข้งนะผมให้สลับมาด้านหน้านะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวเราต้องทำการสลับมาด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะผมเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะติด เข้าไปแบบนี้ได้นะครับผม อาจจะต้องสลับเอาฝั่งนี้ออกมานะผมแต่ไม่รู้ว่าถ้ามันเอาออกมามันก็จะไม่สามารถที่จะ ขยับหัวเข่าได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวต้องลองสลับดูครับ ก็สรุปแล้ว มันต้องสลับนะผมก็ไม่เป็นไรผมก็ ติดไฟแบบนี้ก่อนแล้วกันผมเอาเป็นแบบเสียบด้านหลังไว้ชั่วคราวก่อนแล้วกันครับซึ่ง การสลับมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผม นี่ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันครับ โอเคประมาณนี้เราจะมาใส่หางนะครับผมก็ติดหางเข้าไปครับ แบบนี้นะผมนี่หางเล็กๆด้านหลังแบบนี้ส่วน ขั้นตอนสุดท้ายจะใส่หัวเข้าไปครับ ก็เรียบร้อยผมกับ Mask Rider Revice นะครับผม มีฐานมาให้ก็ทำการเอาไปยืน บนฐานได้เลยแบบนี้ครับ นี่ ส่วนหน้าแข้งผมใครได้ดูคลิปนี้ก็ ให้ทำการหมุนสลับนะผมเอาส่วนด้านหลังเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะครับผม แต่ว่าผมขี้เกียจสลับแล้วกันนะเอาไว้ด้านหลังแทนแล้วกันครับโอเคตัวนี้ตัวแรกนะผมมาต่อกันตัวที่2กันครับ ต่อที่ตัวที่2กันดีกว่านะครับผมนี่ ตัวที่2มา แกะกันเลยครับ มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับผมนี่คู่มือ เหมือนเดิมแล้วก็ มีตัวฐานมาแบบนี้ครับ นี่ ได้เป็นตัว Kamen Rider Zero นะครับผม ตัวการ์ดแบบนี้เลย แล้วก็ในฐานมาแบบนี้นะครับโอเคมา การ์ดก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมดูตัวการ์ดครับ มาเดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันดีกว่าตัว Kamen Rider Zero นะครับผม นี่ ก็มาเริ่มกันที่ทำหน้ากากกันนะครับ หน้ากาก นี่ครับผมใส่ นี่จะเป็นดวงตานะครับ นี่ผมใส่ดวงตาเข้าไปแบบนี้แล้วก็ ใส่ตัวหน้ากากเข้าไปครับผม ถัดมาครับเราจะมาเสียบ บริเวณส่วนนี้ในการวางตัวจอยนะครับ นี่ ชิ้นส่วนนี้เราก็เสียบเข้าไปครับผม ให้มันแน่นๆนะครับแล้วก็ เราจะประกบด้านหลังหัวเข้าไปครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม ส่วนหัว แล้วก็มา ทำส่วนลำตัวกันต่อนะครับลำตัวก็ หน้าอกก็เสียบเข้าไปครับ นี่ เกาะด้านหลัง โอเค เรียบร้อยผมถัดมาเข็มขัดครับผม ส่วนเข็มขัด ใส่นี่เข้าไปแล้วก็ นี่ครับเข็มขัดเล็กๆแบบนี้ครับก็ ทำการเสียบ นี่ครับผม เรียบร้อยนะครับถัดมาเราจะมาประกอบขากันนะครับ ใส่ นี่ครับผม แบบนี้ สองข้าง นี่แล้วก็ ใส่เท้า นี่ครับรอบนี้คือเท้าจะ เป็นสีเหลืองนะครับ ก็มีความแตกต่างนะครับจากตัวมาสไรเดอร์ตัวอื่นนะครับผมจะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีตัว V1 ที่เป็นสี ออกเทาๆเงาๆนะครับผมสีเหล็ก มาประกอบแขนต่อนะครับผมแขนก็หาแขนมาแบบนี้นะครับผม ทำอีกข้างหนึ่งครับ โอเคผม ประกอบเรียบร้อย นี่ แขนสองข้างนะครับแล้วก็เสียบมือนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับแบบนี้ นี่ นะครับผมเราจะมาประกอบร่างกันเลยนะครับผม เสียบตัวนี้เข้าไปครับ เรียบร้อยนะผม ประกอบส่วนบน นี่ ถัดมาเราจะมาใส่ ขากันนะครับผมสองข้าง นี่ครับเสียบเข้าไปแบบนี้ ถัดมาก็จะเป็นแขนนะครับผม นี่ แล้วก็อย่าลืม หัวไหล่นะครับก็ใส่เข้าไปครับ นี่นะผมสุดท้ายผมเสียบหัวครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวมาสเลอร์ตัวนี้นะครับรายละเอียด detail ก็ตามนี้เลยจะมีบริเวณเกราะนะครับเข็มขัดก็ ทำรายละเอียดมาดีนะครับมีการแยกสีแยกส่วนต่างๆได้ชัดเจนนะผมบริเวณของขาก็มีการสกรีนสีมานะผมนี่ครับเป็นสีเหลืองแบบนี้เป็นลวดลายของกางเกงนะผม อื่นๆก็ไม่มีด้านหลังก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมตัว หัวเข่าก็ไม่ได้มีนะครับผมมีแค่ หัวไหล่นะครับปลอกแขนอะไรก็ไม่มีนะครับจะเป็นแบบโล้นๆแบบนี้เลย ก็ คลิปนี้นะครับผมเป็นตัวที่2นะครับใน EP ที่3ตัวนี้ก็เป็น Kamen Rider Zero นะครับก็เดี๋ยวไว้ติดตามในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นส่วนของคลิปสุดท้ายนะครับผมคลิปสุดท้ายจะพิเศษหน่อยเราจะมาประกอบทั้งหมด3ตัวนะเพราะว่ามันไม่ค่อยลงตัวมันจะเป็นเลข คู่นะผมแล้วก็จะเหลือเป็นเลขคี่โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้จากกันไปกับตัว2ตัวนะผมมาสไรเดอร์ที่อยู่ตรงหน้านี่ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมรายละเอียด detail ก็ตามนี้เลยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า3กล่องที่เหลือเนี่ยเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ